เมื่อเอ่อนำหัวรถจักร จี อี เค นะครับ วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งกลับ มาที่ประแจทางด้านทิศใต้นะครับ เมื่อนำหัวรถจักร จี อี เค นะครับวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งกลับไปที่ประแจ ทางด้านทิศเหนือเหมือนเดิมนะครับ เมื่อหัวรถจักร จี อี เค นะครับวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่ง กลับ เข้าโรงรถจักรต่อไปนะฮะ ส่วน คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองสี่หกนะฮะ กับฮิตาชินะครับ พี่ใหญ่คนที่สองของเรานะครับพี่ฮินะฮะ เอ่อสี่ห้าหนึ่งห้านะครับ วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนือนะฮะ เมื่อ พร้อมกับ คิว เอส วาย นะครับห้าสองสี่หก วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนือเช่นกันนะฮะคือเอาง่ายๆครับวิ่งตามกันไปนะฮะ วิ่งไล่เลี่ยตามกันไปติดๆเลยนะครับ เมื่อหัวรถจากฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหกและ คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสี่หกนะครับวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศ เหนือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำหัวรถจาก ฮิตาชินะครับ วิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศใต้นะครับเพื่อมาต่อขอบพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ดต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกเพื่อเตรียมความพร้อม ทำขบวนต่อไปนะครับ เมื่อนำหัวรถจากฮิตาชินะครับหมายเลขสี่ห้าหนึ่งห้าวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ด ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก นะครับ เมื่อต่อขอพ่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำ เมื่อหัวรถจากฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้า วิ่งไปพ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วและ ต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันเสร็จไปที่เรียบกับริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ด ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำ หัวรถจาก คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองสี่หกนะฮะ วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้ต่อนะครับเมื่อหัวรถจาก คิว เอส วาย นะครับหมายเลข ห้าสอง สี่หก นะครับวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ต่อขอบพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้ว ขบวนรถด่วนพิเศษ รถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่สิบห้าต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางปาดังบีซานะฮะ เมื่อต่อขอบเมื่อหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองสี่หก ต่อขอบพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้วขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่สิบห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นครับก็ปล่อยพร้อมกันนะครับก็คือขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ดต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกจะออกก่อนนะฮะ เมื่อขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ดต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก ปล่อยออกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ เมื่อพ้นระยะแล้วนะครับพ้นระยะรางประธานแล้วนะฮะ หรือพ้นระยะประแจ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ทำการปล่อย ขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่สิบห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางปาดังเบซา ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่พร้อมกันนะฮะแต่จะไปคนละเส้นทางนะครับ เดี๋ยวภายในเดือนตุลาคมนะครับแอดเดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ แต่จะไป สาธิตนะครับว่าไม่ใช่สาธิตดิ ไปให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับว่า มีการแยกริ้วขบวนรถยนต์พิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้ายังไงนะฮะ และแยกรางประธานกับรางประแจยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเดือนตุลาคมนะครับคาดการเดือนตุลาคมกลางเดือน แอดก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแอดมาแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับแอดเดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ ฮะ แอดเดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับเพื่อ ไปดูการแยกริ้วของขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ด และริ้วขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่สิบห้า นะฮะเราจะไปดู เราจะไปดูการแยกริ้วกันนะครับในเดือน ตุลาคมกลางเดือนนี้แหละนะครับนะ โอเคเดี๋ยวแอดขอเดินข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมานะครับ